จอบนี่แหละ
จอบจองสิวะ
บอแมนบอปรบมือ เอา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสามสาวเล่าสตอรี
สามสาวเล่า Story กับพวกเรา
่
JAV
JAV
EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ ว้าวดำเนินมาถึง EP ที่ 2 แล้วนะคะ
สุดยอด
สุดยอดเลย
มาได้ไงวะ
ค่ะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะก็มีข่าวสารการลูกทุ่งและหมอลำนะคะ มาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ
มากันที่ข่าวแรกเลยวิวจะพาไปพูดถึงค่ายเพลงของจอนนี่มือปราบก็คือค่ายเพลงจอนนี่มิวสิกนั่นเองค่ะหลังจากที่เขานะคะได้ปล่อยเพลงออกมาโดยมีนักร้องหนุ่มเมกอภิสิทธิ์นะคะมาร่วมขับร้องด้วยซึ่งก็คือผลงานเพลงแสดงอาการนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะยอดวิวพุ่งสูงไปถึง 44 ล้านวิวไปเลยนะตอนนี้
ต้องแสดงอาการของหัวใจมันถูกรุกรานจนเป็นแผลบ่เศร้า
ว้า
ว้
ก็คือแบบ
ว
าว
ได้กระแสตอบรับดีมากแล้วใน MV นะคะเรายังได้พระเอกสุดหล่ออย่างจอบนะคะกับนางเอกสาวแสนสวยอย่างแอนนา
อืม
มาร่วมแสดง MV ด้วยทำให้ MV เนี่ยมีผู้ชมเข้ามาดูกันอย่างล้นหลาม ใช่
แล้วก็ทุกคนรู้ไหมว่าล่าสุดเนี่ย ทางค่ายจอห์นนี่มือปราบนะคะก็ได้แบบปล่อยผลงานเพลงแล้วก็MV แบบเป็นภาคต่อจากแสดงอาการ
โหมีภาคต่อด้วยอ่ะ
อืม
โดยผลงานเพลงล่าสุดนะคะชื่อว่าสิให้เอาใจแต่ไสมาเจ
โอ้เออจังสันเนี่ย
็บ มันก็เจ็บไปหลายแล้วเนาะ
คือเป็นตาเจ็บแท้เฮ้อ
<laughs> สั้นๆละ
ให้เอาใจแต่ไสมาเจ็บ ให้อายเอาแต่ไสมาเจ็บ
นั่นนะคะแล้วก็เป็นผลงานเพลงของรามินต้นแก้วโดยจากที่หลังจากที่ปล่อยผลงานเพลงออกมานะคะก็ติด Top 5 นะคะใน
Top 5
5 ในมาแรง เป็นเรื่องราวของจอบ
จอบ
จอบนี่แหละ
จอบจองสิวะ
บอแมน
บอจอบที่เฮ็ดจังซี่
จอบแบบไหน <laughs> จอบแบบขุดดินสิหรอ
จอบเด้ที่ว่าใส่ขุดดิน
จะสละมาต่อนะคะ โดยจอบเนี่ยนะคะก็โดนขโมย รักแล้วก็ทำให้จอบเนี่ยผิดหวังนะคะแล้วก็ไม่อาจทำใจได้เนาะจะมาดูกันว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะคะสามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel จอห์นนี่มือปราบ Indie Official นะคะ สำหรับผลงานเพลง สิให้เอาใจ
ได้สาย
แต่ไสมาเจ็บ
โอ้โห บอกเลยนะว่าถ้าจอบมาหาวิวอ่ะจะไม่เสียใจเลยนะเพราะว่าถ้าเรารักให้ทุกคนเราจะไม่เสียใจ
เพราะว่า พาวพาว
จังสีก็เอาเนาะ
ค่ะ เนาะ
เอานิดหน่อยเนาะ
<laughs> ไปต่อกันที่ข่าวที่2นะคะอย่างศิลปินผู้ที่มีเสียง
แหบเลยเหรอ
แหบเสน่ห์
อ่าแหบเสน่ห์
อย่างแม่นางศิริพรอำไพ
เอาแค่ห้อง
อำไพพงษ์
เออ
อำไพพงษ์ ก็หลังจากที่ได้พักงานเพลงนะคะแล้วก็หันหน้าเข้าสู่ทางธรรม
อืม
ถึงขั้นว่าสร้างวัดสว่างธรรมหรือว่าชาวบ้านเรียกกันว่าวัดศิริพรนะคะ
อ่า
โดยล่าสุดเนี่ยแม่นางเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพซุ้มประตูทางเข้าวัดนะคะเป็นซุ้มประตูที่มีพระพุทธรูปตั้งอยู่บนตรงกลาง
อืม
ส่วนสองข้างทางเนี่ยก็เป็นรูปปั้นพญานาค7เศียรขนาดใหญ่สวยงามเกล็ดสีขาวทอดลำตัวเป็นทางเข้าสู่วัดป่าสว่างธรรมซึ่งวัดนี้นะคะทางแม่นางแล้วก็ญาติธรรมเนี่ยได้ร่วมกันสร้างมาหลายปีโดยล่าสุดก็ใกล้ที่จะเสร็จแล้วนะทุกคน
ตรงกลาง อ๋อ ตื่นเต้น
ใครนะคะที่สนใจค่ะก็สามารถเดินทางไปที่วัดป่าสว่างธรรมนะคะอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีได้นะคะโดยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเจ๊บก็ได้มีโอกาสได้ไปชมความงดงามความตระการตาของวัดศิริพรแห่งนี้ด้วยเหมือนกัน
อืม
อืมน่าสนใจ
สวยเออ
น่าไปเนาะ
สวย
ไปแบบมีโอกาสเราไปเนาะ
เราไปเนาะ
เออ
เจ๊บไปด้วยไม่ได้หรอ
ไม่
บอแล้วเคยไปแล้วเนาะสิไปเฮ็ดหยัง
ไปกันสองคนแหม่
อืม
อ๋อใส่ร้าย
อ่ะนะคะแล้วก็มาดูกันที่ข่าวต่อไปกันเลยเนาะ จากในยุคโควิดนะคะเดี๋ยวนี้ก็ส่งผลกระทบต่อหลายๆด้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งในด้านอาชีพเนาะแล้วก็การเงิน
อ่าการเงินด้วย
แล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ย จะต้องปรับตัวนะคะก็อย่างเช่นนักร้องสาวสุดแซ่บคนนี้
แซ่บ
อย่างลำยองหนองหิน
ได้ยินเสียง
โอ้โ
ห่าว
โอ
ห
รู้จักบอลำยองหนองหินห่าว
้
ผู้ใด
เอา
เอา
ติดอยู่ปากติดอยู่ปาก
มีผลงานเพลงดังเพลงหนึ่ง
คิดบอก
เพลงอะไรอ่ะใบใบ
ออยใบให้ก็ได้ อ่าขึ้นต้นเอาผัวลงท้ายไปเทิร์นตอบค่ะ
เอาผัวไปเทิร์น
อ่า
เอา
เอาผัว
เอา
ผัวไปเทิร์นเอาผัวไปเทิร์นสิเอาผัวไปเทิร์น
ไปเทิร์นเอาผัวไปเทิร์นสิเอาผัวไปเทิร์นแต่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 จบ
แต่ แต่ จบซ้ำดีแล้วนะ
ผ้าเหรียญอีกอย่างหนึ่ง
อืม
อ่ะลำยองหนองหินห่าวเนี่ยนะก็มีไอเดียปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าจะสร้างแบบเป็นโฮมสเตย์เป็นที่พัก
อ่า
อืมอือฮึ
เนาะเป็นแลนด์มาร์ค
ค่ะ
โดยมีชื่อว่า บ้านไร่ไอดาว
โอ
ฟัง้เสียงแล้วก็ฟังเสียงได้ยินได้ยินได้ยินแล้วก็รู้สึกอยากไปอย่างเงี้ยดูน่าจะสวย
ได้ยินเออ อืม
นะคะแล้วก็โดยมีสามีนะคะอาจารย์เดชาแล้วก็ศิลปินอย่างหนึ่งสุภโชคนะคะได้ไปร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างครั้งนี้นะคะแล้วก็โดยในขณะนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนการขุดบ่อน้ำแล้วก็ปรับพื้นที่
อ่า อืม อืม
อืม ค่ะโดยลำยองนะคะก็ได้โพสต์ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เราเริ่มเคลียร์พื้นที่ในการทำสวนบ้านไร่ไอดาว by ลำยองหนองหินห่าวค่ะขอบคุณครอบครัวและทีมงานลำยองรวมทั้งน้องหนึ่งสุภโชคที่ช่วยกันอย่างแข่งขัน เตรียมสถานที่ทำแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของตาข่าอำเภอวาปีปทุมมหาสารคามเคลียร์พื้นที่ปรับหน้าดินเช้านี้ลงมือเองบ่ายนี้คนงานเข้าประจำการค่ะบ้านไร่ไอดาว by ลำยองหนองหินห่าวมุ่งมั่นในสิ่งที่ตั้งใจแล้วลงมือทำอย่างเร็วอย่ามีแต่พูดพร่ำไปวันๆขอบคุณพ่อแม่และครอบครัวที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ในทุกๆด้านนะคะลุยค่ะ รอดูความสำเร็จแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในจังหวัดมหาสารคามจากความตั้งใจของลำยองอีกไม่นานแน่นอน
ลุยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณลำยองด้วยเนาะ
ใช
อืมใช่
ขอ่ให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจนะคะ
ขอให้ปังๆนะคะแม
ปังปุริเย่ไปเลยค่ะ
่
เอาละค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะแล้วก็กลับมาติดตามกับพวกเราได้ใหม่กับ3สาวเล่า Story อีกครั้งค่ะ
กาแฟปรุงสำเร็จตรานกน้อย 555 สูตรไม่มีน้ำตาล ผสมเห็ดหลินจือโสมสกัด และสมุนไพรที่มีประโยชน์ ดื่มทุกวัน สดชื่นทั้งวัน สั่งเลยที่ Facebook Fanpage ซาวซื้อ รับประกันโดย น้ำพริกแจ่วบอง ตรานกน้อยนัวตัวแม่ จิ้มคำไหนอร่อยคำนั้น มีทั้ง2สูตร สูตรน้ำพริกแจ่วบองสุก และสูตรน้ำพริกแจ่วบองแมงดาดิบ สั่งซื้อได้ที่ Facebook ซาวซื้อต้องลอง เมื่อเกิดอาการจุกเสียด ปวดท้อง แน่นเฟ้อ เรอเปรี้ยว เบื่ออาหาร ใช้ยาธาตุกฤษณาน้ำแดง ตราดาวบิน แก้ผิดสำแลงอาหาร ช่วยย่อยอาหาร บำรุงธาตุ ผู้ใหญ่รับประทานครั้งละ 2 ช้อนโต๊ะ เด็กรับประทานครั้งละ 1-2 ช้อนชา วันละ 3 ครั้ง หลังอาหารทุกมื้อ สั่งซื้อได้ที่เพจซาวซื้อ โดยห้างเคอันโอสถ
กลับเข้ามาสู่เบรกที่2ของเราสามสาวเล่า Story กันนะคะ ยังนะคะ ก็ยังอีกนะคะ
ยังเอียง
ยังบ่หยุดเล่นอีกนะมึงน่ะนะ
เอา
โอเค สาวๆวิวจะมาพูดถึงข่าว ต่อไปนะคะก็คือเป็นข่าวในยุคนี้ของเราค่ะคือเรียกได้ว่าเป็นยุคโควิดเนาะก็ศิลปินหลายๆท่านเนี่ยก็เลยผุดปิ้งไอเดียขึ้นมาแล้วก็ทำอาชีพเสริม ในการขายผ้าไทยนะคะซึ่งก็คือคุณข้าวทิพย์ธิดาดินนะคะซึ่งเขาเนี่ยมีเพจ Facebook ข้าวทิพย์ธิดาดินเพื่อขายผ้าไทยออนไลน์
อ่า
ฉลาดนะแบบหลีกเลี่ยงการสัมผัสด้วย safe สำหรับสถานการณ์ของเราในยุคนี้เนาะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็แฟนๆเนี่ยก็อุดหนุนกันแบบอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว
อืม
อืม นะคะโดยล่าสุดเนี่ย คุณข้าวทิพย์ธิดาดินเนี่ยนะคะก็ได้โพสต์นะคะภาพการแพ็คผ้าส่งของรับออเดอร์นะคะโดยในเนื้อหาโพสต์นะคะบอกว่า แพ็คผ้าไทยจัดส่งค่ะ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่อุดหนุนผ้าจากร้านข้าวทิพย์ผ้าไทยนะคะขอบพระคุณจากหัวใจค่ะ
อืม
ค่ะถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะสนใจที่จะดูผ้าสวยๆจากคุณข้าวทิพย์
อืม
อ่ะข้าวทิพย์
เนาะ สามารถดูเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ add ไลน์นะคะหรือไปที่เพจ Facebook นะคะข้าวทิพย์ผ้าไทยค่ะ
อืมใช่ค่ะ
อืม
ต้องบอกเลยว่าแบบสวยทั้งหน้าตาสวยทั้งผ้าเนาะ
อืม ใช่
ใช่ผ้าสวย
แล้วก็เนี่ยแบบปัจจุบันนี้นะคะผ้าไทยก็กำลังกลับมาแบบ
เป็นที่นิยม
เป็นที่นิยม
กลับมา
ฮิตวัยรุ่นก็ใส่
ใช่ไม่ใช่กำลังกลับมาเลยเป็นที่นิยมเลยใน
อือฮึ
ใช่ใช่
ตอนนี้ ซึ่ง ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะซึ่งแบบว่า หนึ่งในพวกเรา3คนเนี่ย มีคนที่เคยถ่ายแบบผ้าไทยอยู่นะคะ ซึ่งนั่นก็คือ
คือ
เจฟฟี่ค่ะปรบมือ
A few minutes later.
เอากลับมาเลยบ่
เอากลับมาแล้ว
อ่ะมาดูกันที่ข่าวต่อไปนะคะอย่าเพิ่งตีกันนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งตีกันเนาะใจเย็นๆนะคะเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามันเป็นวิกฤตค่ะ
อ่ะโอเค คนที่ต้องใจเย็นๆคือคุณเจมส์นะ
โอเค
ต้องใจเย็นก่อน อันนั้นโชว์มาสก่อนนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
สมองจูนสมองก่อน
เราจะหัวเราะพี่เราจะหัวเราะ
อมมะนาวอมมะนาวอึบอึบ
ก็มาดูกันที่ข่าวต่อไปเนาะก็ช่วงนี้นะคะก็อยู่ในช่วงของวิกฤตการณ์โควิดรอบนี้นะคะสิ่งที่ทำให้ทุกคนสู้ได้ในตอนนี้นั่นก็คือกำลังใจค่ะ
อืม
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม เอาบ่หามเลยบอก
เอาทองออย
บอเอาเลยเอาเลยห้องเลย
ปานนี้แล้วเอาเต็มเพลงเลยบอ
โอ้ยจบแล้วสันอ่ะต่อ
โอเค
ก็ หลังจากที่เราเนาะก็ได้ฟังเพลงของจากออยไปนะคะก็ได้กำลังใจไหม
มินิคอนเสิร์ตเนาะก็รู้สึกได้กำลังใจเพื่อเราเสียงดี
ใช่นะคะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะอย่างเช่นครอบครัวของคุณเพชรสหรัตน์นะคะก็ได้ส่งกำลังใจด้วยการทำกล่องบุญค่ะเพื่อแจกให้กับผู้เดือดร้อนนะคะ
อ๋อ
โดยทางครอบครัวของคุณเพชรสหรัตน์นะคะก็ได้โพสต์รูปกล่องบุญชุดแรกนะคะจำนวน350กล่องที่แพ็คเสร็จนะคะ
โอ้โห
และเตรียมที่จะนำแจกจ่ายให้กับผู้ที่เดือดร้อนค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
และนอกจากนี้นะคะครอบครัวของคุณเพชรสารัตน์นะคะก็ได้บริจาคเงินด้วย100,000เลยนะ
หนึ่งแสนเลยเหรอ้
โอ
เพื่อ
ไม่ใช่
ส
จัดซื้อแบบ
น้อย
าธุ
ของที่จำเป็นนะคะแล้วก็แพ็คเป็นกองบุญเพื่อให้ได้มากที่สุดนะคะนอกจากนี้ก็ยัง
ๆอ่า
จัดเป็นกล่องใช้สำหรับผู้ที่ต้องกักตัวในยุคโควิดด้วย แล้วก็ยังมีโพสต์อีกนะคะว่า
อืม
รอบเช้าไปแล้วรอบนี้ซื้อของเพิ่มแพ็ค60 กล่องเป็นชุดใหญ่นะคะของใช้สำหรับผู้เสี่ยงกักตัวบ้านลาดกระเชออจังหวัดสกลนคร แล้วก็ทางเรามีชุด CPE 500 ชุดสามารถ ติดต่อ inbox รับฟรีได้เลย
อืม
ฟรีเลยเด้
ฟรีฟรีเลยเหรอ
แล้วก็ในเนื้อหาโพสต์นะคะยังบอกอีกว่ากล่องบุญ350 กล่องชุดแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วปลาร้าโกโก้มาม่าหน้ากากอนามัย
อืม
ปลากระป๋องเงิน200 บาท
อือหืออืม
ขอให้ได้บุญเยอะๆขอบคุณแทนพี่น้องผู้ได้รับกล่องบุญนะคะรับเงินสมทบทุน 100,000 บาท
อืม
เยอะเยอะมาก
นะคะก็ร่วมอนุโมทนาสาธุกับครอบครัวของคุณเพชรสหรัฐด้วยนะคะ
อ่าจ้า
สาธุนะคะ
อ่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมเราเข้ามาช่วงนั่นไงเอาละค่ะคุณผู้ชมเราเข้ามาสู่ <laughs> เอาละค่ะคุณผู้ชมเราเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสามสาวเล่า Story กันแล้วนะคะซึ่งต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราเลยก็คือเพจซาวซื้อและผลิตภัณฑ์ต่างๆของเพจซาวซื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้าตานกน้อยนัวตัวแม่น้ำพริกแจ่วบองแมงดาดิบน้ำพริกแจ่วบองสุกตานกน้อยนัวตัวแม่ปลาน้ำจืดตาลิตเติ้ลเบิร์ดยาธาตุปริศนาน้ำแดงตราดาวบินและกาแฟสุดไม่มีน้ำตาลตรานกน้อย555
เอาละค่ะคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะในการมีกำลังใจเนาะในการทำ EP
ต่อไป
หน้าๆต่อไปนะคะ
ถัดไป
ยังจะมีอีก
มี
มีต้องมี
อีกแน่นอนนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการสามสาวเล่า Story กับพวกเรา JAV สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เพลงขึ้นมาเต้นเต้นมา
ปังปังละปังปังป้องป้องป้อง
โอเคครับโอเค